ชะโดแว้งโคตรเยอะเลย อ๋อ เฮ้ยตามออกมาตัวหน่อยเดียวเอง ใส่หัวแม่งเลย ชะโดแว้งโคตรเยอะเลย อืมขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำ โอ้ยทีไปไหน ขึ้นไม่ว่าแม่งขึ้นแบบโคตรแสนรู้อะ อุ้ยนี่ไงโดนแล้ว ปลาช่อนหรืออะไรวะ แต่จะหมดก่อนนะไม่เอา บอกแล้วมันโคตรแสนรู้โอ้ยปลาช่อนด้วย นี่แอร์ไลน์เด็กตกปลา <laughs> เนี่ยครับ แบตจะหมด เนี่ยครับใส่เข้าไป <laughs> แอร์ไลน์ก็ผมไซส์สวยๆเลยมากับรอกทศกัณฐ์คันยักษ์ทองครับผมเนี่ยครับไว้เล่นกับงานปลาช่อนนะครับก็เลยเห็นมันขึ้นน้ำหลายตัวจัดครับก็หมายสภาพหมายเป็นเงี้ยเนี่ย โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเด็กตกปลาแอร์ไลน์ <laughs> สุดยอดมากครับ